ถ้าพูดถึงตัวร้ายที่กวนประสาทในโลกแอนิเมชัน คุณผู้ชมจะนึกถึงใครครับ หลายคนอาจจะนึกถึงตัวละครยอดวายร้ายอย่างกรู แต่รู้ไหมครับว่ามีเด็กเนิร์ดคนหนึ่งที่เคยเกือบจะโค่นบัลลังก์ของกรูมาแล้ว โดยเขาไม่ได้มีแค่ชุดวอร์มสีส้มที่เป็นเอกลักษณ์ หรือปืนยิงปลาปิรันย่าที่ดูจะสุดเพี้ยน แต่เขามากับวีรกรรมสุดยิ่งใหญ่ คือการขโมยพีระมิดมาเก็บไว้หลังบ้าน ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกับประวัติตัวละครวายร้ายอย่างเวกเตอร์ ยอดวายร้ายอัจฉริยะที่มาพร้อมกับความกวนประสาทกันครับ แต่ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
เพราะฉันกำลังจะก่อการร้ายในระดับบิ๊กตู้มและทิศทางชัดเจน โอเย
และถ้าใครอยากได้เสื้อการ์ตูนแท้สวยๆ ราคาถูก ไปเติมได้ที่ Badass Tea Store
คำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาสำคัญของเรื่อง หากท่านใดไม่อยากโดนสปอยก็โปรดใช้จักรยานในการรับฟัง
เวกเตอร์ เป็นวายร้ายสายเนิร์ดคู่ปรับกรูของเรื่อง Despicable Me ภาคแรกครับ โดยมีชื่อจริงคือเวกเตอร์ เพอร์กิน ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของประธานธนาคารแห่งความชั่วร้าย โดยรูปลักษณ์ของตัวเขาจะใส่ชุดวอร์มสีสุดจ๊าบที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร คือชุดวอร์มสีส้มสะท้อนแสง ที่เขามักจะโอ้อวดว่ามันเป็นชุดสั่งทำพิเศษที่สามารถเปลี่ยนชุดเป็นชุดชูชีพได้ แต่กลับถูกเด็กแซวว่าเป็นชุดนอนซะงั้นครับ
ทำไมยังใส่ชุดนอนอยู่อีกล่ะ
เจ๊เสียเลย นี่ไม่ใช่ชุดนอนนะ นี่ชุดวอร์มต่างหาก
ส่วนทรงผมหน้าม้ากะลาครอบที่ดูเหมือนจะเป็นเด็กเนิร์ด ซึ่งถ้ามองจากภายนอกคงจะใช่ครับ แต่ขอบอกเลยว่าแท้จริงแล้วเขามากับความร้ายกาจที่ไม่ธรรมดาครับ โดยวีรกรรมความแสบของเวกเตอร์ เริ่มต้นจากการโชว์เหนือด้วยการทำสิ่งที่ไม่คาดคิด นั่นก็คือการขโมยพีระมิดแห่งกีซา เหตุการณ์นี้แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้กรูของเรายอมไม่ได้ จนต้องวางแผนขโมยดวงจันทร์เพื่อกอบกู้ชื่อเสียงคืนมา
ขโมยพีระมิดไปนะ เขาเมาส์กันว่าหมอนี่ทำให้วายร้ายคนอื่นดู เฮ้ย
หลายคนอาจจะคิดว่าเวกเตอร์แค่ขโมยพีระมิดมันอาจจะดูเฉยๆ แต่จริงๆมันไม่ใช่ครับ มันยิ่งใหญ่มากครับ โดยพีระมิดแห่งกีซ่านี้นะครับ เป็นพีระมิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ ซึ่งมีประวัติมาอย่างยาวนานครับ หลายคนอาจจะรู้กันดีว่าในประเทศอียิปต์นั้นมีพีระมิดกระจายอยู่หลายนับร้อยแห่งครับ โดยหน้าที่หลักๆของมันเลยคือ เป็นที่ฝังศพของกษัตริย์อียิปต์โบราณหรือฟาโรห์นั่นเองครับและอีกอย่างก็เพื่อให้ฟาโรห์มีข้าวของเครื่องใช้ และทรัพย์สินเงินทองมากพอสำหรับโลกหน้าอย่างสุขสบาย นอกจากนี้แล้วมันยังรวมถึงอาหาร เครื่องเรือน เครื่องดนตรี อาวุธ อุปกรณ์ล่าสัตว์ จนไปถึงรถศึกเทียนม้า หรือบางครั้งก็อาจจะประหารชีวิตคน เพื่อไปทำหน้าที่ในการเฝ้าสมบัติของฟาโรห์อีกด้วย ซึ่งสุสานในช่วงยุคแรกๆนี้นะครับ มันไม่ใช่เป็นพีระมิดเลย แต่พวกเขาจะแค่ขุดหลุมลงไปเป็นทรงสี่เหลี่ยม หรือวงรีเท่านั้น แล้วค่อยๆฝังศพพร้อมกับข้าวของเครื่องใช้ลงไป จนท้ายที่สุดเป็นสุสานแบบมัสตาบา พีระมิดทรงสี่เหลี่ยมคางหมู ซึ่งสามารถสร้างห้องได้มาก เก็บของได้เยอะ จนกลายมาเป็นต้นแบบให้เกิดการสร้างพีระมิดแบบขั้นบันไดในยุคต่อๆมานั่นเองครับ ส่วนเรื่องราวของเรื่องผมจะสรุปสั้นๆเลยนะครับ โดยเรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อโลกจำเป็นต้องจารึกถึงเหตุการณ์ประหลาดเหตุการณ์หนึ่ง เมื่อจู่ๆพีระมิดแห่งกีซ่าถูกขโมยไป แต่วายร้ายที่ทำเรื่องนี้กลับไม่ใช่วายร้ายจอมเก๋าอย่างกรู จอมโจรที่หลายคนรู้จักครับ แต่กลับเป็นวายร้ายหน้าใหม่ที่มีชื่อว่าเวกเตอร์ เหตุการณ์นี้ได้เป็นที่เลื่องลือจนสั่นสะเทือนวงการอาชญากร เพราะกูที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งกลับถูกมองว่าโบ แก่และตกยุค นี่เลยทำให้กูจำเป็นต้องไปเสนอแผนการร้ายสุดยิ่งใหญ่ที่เขาฝันตั้งแต่เด็กๆ ให้กับธนาคารแห่งความชั่วร้ายเพื่อขอกู้เงิน และนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่กรูได้เจอกับเวกเตอร์ครับ ซึ่งในสายตากูเขามองว่าเวกเตอร์เป็นตัวน่ารำคาญ แต่ไม่นานก็ได้มีข่าวร้ายครับ เพราะการที่จะขโมยดวงจันทร์ กูจำเป็นต้องมีรังสีย่อส่วนซะก่อน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีลับที่ทางกองทัพผลิตขึ้น ทางธนาคารจะอนุมัติก็ต่อเมื่อกูมีมันนั่นเองครับ มันเลยทำให้กูต้องไปขโมยมัน แต่ในขณะที่เขากำลังขโมยมันมาได้ เขากลับถูกเวกเตอร์ชิงหน้าเอาไปซะก่อนครับ นี่เลยทำให้กูต้องพยายามบุกเข้าไปในบ้านสุดล้ำของเวกเตอร์นับครั้งไม่ถ้วน ซึ่งผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นครับ มีทั้งโดนกำแพงชก ถูกทับ ฉลามกิน ต่างๆนานาเต็มไปหมด จนกระทั่งกรูเหลือบไปเห็นเด็กกำพร้าสามพี่น้องที่เดินเข้ามาในบ้านของเวกเตอร์ได้หน้าตาเฉย เพียงเพราะมาขายคุกกี้ มันจึงบังเกิดแผนการชั่วร้ายขึ้นมา
ปิงปอง
เขาตัดสินใจไปรับอุปการะเด็กๆจากสถานรับเลี้ยง เพื่อใช้พวกเธอเป็นตัวล่อแอบส่งคุกกี้สอดแนมเข้าไปในบ้านของเวกเตอร์ และจะได้ปิดระบบรักษาความปลอดภัยครับ หลังจากนั้นชีวิตในบ้านของกรูกับเด็กๆ ก็เริ่มต้นด้วยความปั่นป่วน ซึ่งกรูมองว่าเด็กๆเป็นแค่เครื่องมือ และพยายามสร้างกฎเหล็กสารพัดเพื่อไม่ให้เด็กๆมายุ่งกับแผนการของเขา หลังจากนั้นไม่นานแผนการชิงรังสีย่อส่วนก็ได้เกิดขึ้น กรูได้ใช้พวกเด็กๆไปขายคุกกี้จนเวกเตอร์ซื้อมันครับ นี่เลยเป็นงานหมูๆสำหรับกูที่จะลอบเข้าไปขโมยรังสี พอกูขโมยกลับมาได้ พวกเด็กๆก็เริ่มแผลงฤทธิ์ความซนครับ เริ่มทำให้กรูไขว้เขวต่อแผนการใหญ่ มีตั้งแต่การขอให้กรูอ่านนิทานให้ฟัง หรือการที่กรูต้องยอมไปสวนสนุกกับเด็กๆ จนเขาเริ่มรู้สึกถึงความสุขแบบไม่เคยสัมผัสมาก่อน แม้แต่ด็อกเตอร์เนฟาริโอ คู่หูนักประดิษฐ์ของกู ก็ยังมองว่าเด็กๆกำลังทำให้เขาเสียสมาธิจากแผนการใหญ่ จนในที่สุด ด็อกเตอร์ต้องบังคับให้กูส่งเด็กๆกลับสถานรับเลี้ยง เพื่อให้แผนการขโมยดวงจันทร์ดำเนินต่อไปได้ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้กูใจสลายที่สุดครับ
บอกเธอว่าคุณจะเลี้ยงเราต่อ
ไปเถอะเด็กๆเร็วเข้าไปเถอะ
ลาก่อนค่ะคุณครู
พอถึงวันปล่อยจรวด กรูได้บินขึ้นไปบนอวกาศ และใช้เครื่องย่อส่วนยิงใส่ดวงจันทร์ จนมันเหลือขนาดเท่าฟุตบอล ซึ่งแน่นอนว่าเขาทำสำเร็จครับ แต่ในขณะเดียวกัน ในใจของเขาก็ยังห่วงเด็กๆ เขาเคยสัญญาว่าจะไปดูเด็กๆเต้น เลยต้องรีบแว้นยานกลับลงมายังโลก เพื่อไปให้ทันงานแสดงบัลเล่ต์ของพวกเธอ แต่สุดท้ายเขาก็ไปไม่ทันครับ กลับพบเพียงตั๋วที่นั่งถูกทิ้งไว้ พร้อมกับข้อความจากเวกเตอร์ว่า ถ้าอยากได้เด็กๆคืน ก็เอาดวงจันทร์มาแลก นี่ทำให้กรูโมโหเป็นอย่างมาก กรูจึงรีบแว้นไปที่บ้านของเวกเตอร์ทันที และยอมมอบดวงจันทร์ที่เขาใฝ่ฝันมาตลอดชีวิตให้เวกเตอร์ไปแบบง่ายๆ เพื่อขอแค่เด็กๆคืน
เวกเตอร์มาเดี๋ยวนี้ ส่งดวงจันทร์มาก่อนค่อยว่ากัน
แต่เวกเตอร์กลับไม่รักษาคำพูดและลักพาตัวเด็กๆขึ้นยานหนีไป ซึ่งตอนนั้นเองที่ความลับของเครื่องย่อส่วนเริ่มทำงานครับ ผลของมันอยู่ได้ไม่นาน ยิ่งวัตถุใหญ่เท่าไหร่ มันก็ยิ่งขยายตัวกลับคืนร่างเดิมเร็วเท่านั้น นี่ทำให้ดวงจันทร์เริ่มขยายตัวในยานของเวกเตอร์ ในขณะที่กรูพยายามไปช่วยเด็กๆ แต่ในจังหวะที่จะช่วยสำเร็จ เวกเตอร์ก็ได้ทิ้งงานให้กรูและหนีไป ซึ่งในขณะหนีเขาก็ได้โดนดวงจันทร์ทำพิษ มันขยายใหญ่ขึ้นและดีดตัวกลับไปยังอวกาศ ทำให้เขาต้องติดอยู่บนดวงจันทร์ตลอดไปครับ ส่วนกรูก็ได้ช่วยชีวิตพวกเด็กๆไว้ได้ และได้กลายเป็นพ่อเลี้ยงของเด็กๆ เป็นอันจบเรื่องราวครับ จากเรื่องถ้าสังเกตตัวละครนี้ เวกเตอร์นับว่าเป็นวายร้ายที่รวยครับ โดยเขาเป็นลูกของประธานธนาคารแห่งความชั่วร้าย มีนิสัยชอบกินคุกกี้ ชอบอวด และชอบเอาชนะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาประดิษฐ์ก็เป็นเทคโนโลยีที่แปลกประหลาดสุดๆ อย่างปืนยิงปลาปิรันย่าที่เขาภูมิใจกับมันมากๆ หรือปืนยิงปลาหมึก
Wait a minute.
แล้วชุดวอร์มของเขาก็ไม่ธรรมดานะครับ มันสารพัดประโยชน์มาก เป็นได้ทั้งชุดสวมเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น อีกทั้งมันยังมีฟังก์ชันลับที่สามารถเป็นชุดบิน ชุดอวกาศ หรือเอาอุปกรณ์ลับๆออกมาได้เช่นกันครับ
Why didn't I think of it before? <laughs> I'll be out of here in no
แล้วบ้านของเขาก็ยังเป็นฐานที่มีป้อมปราการแน่นหนาคอยคุ้มกันอยู่ ซึ่งเรียกว่าถ้าฝ่าเข้าไปนี่ต้องเป็นอะไรที่โง่มากๆเลยครับ นอกจากนี้เขายังมียานที่เรียกว่าล้ำสมัย ซึ่งกรูก็ไม่สามารถเทียบติดได้ครับ ส่วนวีรกรรมที่เวกเตอร์ได้สร้างขึ้น ก็ร้ายกาจจนสั่นสะเทือนวงการอาชญากรกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการขโมยพีระมิดแห่งกีซา ซึ่งทำให้วายร้ายรุ่นเก่าอย่างกรูต้องตกยุคกันเลยทีเดียว แล้วไอ้ที่เร็วสุดๆ คือการจับเด็กๆเป็นตัวประกัน เพื่อจะได้ครอบครองดวงจันทร์กันอีกด้วย แล้วถ้าใครไม่รู้นะครับ ในหนังสั้นปี สองพันยี่สิบสาม เราจะได้เห็นว่าเวกเตอร์ยังคงพยายามหาทางกลับโลก แต่ก็ต้องเจอกับเรื่องป่วนๆบนดวงจันทร์มากมายครับ ซึ่งตัวละครนี้ได้เสียงพากย์โดยเจสันซีเกิลอีกด้วย อีกทั้งเวกเตอร์ยังเป็นวายร้ายที่ผลักดันให้กรูต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะการที่กรูถูกเวกเตอร์หรือเด็กรุ่นใหม่มาแทนที่ เลยทำให้กรูต้องพยายามดิ้นรนทำให้ตัวเองกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้ครับ นอกจากนี้เวกเตอร์กับกรูทั้งคู่ยังมีอะไรที่คล้ายๆกันอีกด้วย โดยกรูเป็นวายร้ายที่พยายามพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้แม่ยอมรับ ในขณะที่เวกเตอร์เองก็พยายามทำผลงานเพื่อให้พ่อของเขาภูมิใจเช่นกัน ส่วนความแตกต่างคือเวกเตอร์ถูกเลี้ยงดูมาด้วยอำนาจและเงินทำให้เขาไม่มีความเห็นใจต่อผู้อื่น ส่วนกรูแรกๆเขาก็เป็นเหมือนเวกเตอร์นั่นแหละครับ แต่ภายหลังเขาได้เรียนรู้ถึงความรัก การเอาใจใส่เด็กๆ ทำให้กรูเป็นวายร้ายที่มีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่นครับ นอกจากนี้แม้วายร้ายอย่างเวกเตอร์จะดูเป็นตัวละครที่ตลกและน่าหมั่นไส้สุดๆ แต่เขาก็ยังสะท้อนข้อคิดดีๆให้กับผู้ชมกันด้วยครับ อย่างการที่เขามีอุปกรณ์ที่ล้ำสมัย มันไม่ได้แปลว่าว่าเขาจะเอาชนะคนที่มีประสบการณ์เหนือกว่าได้ครับ ซึ่งเวกเตอร์เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่มีทรัพยากรพร้อม มีเทคโนโลยีที่เหนือกว่า แต่เขามักจะแพ้ความเก่าของกรู อย่างการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วความเป็นวายร้ายรุ่นใหม่อะครับ เขาก็มักจะมีความมั่นใจที่สูงมากๆ โดยเวกเตอร์มักจะมองกรูว่าเป็นวายร้ายรุ่นลุงที่ตกยุค ซึ่งใครจะไปรู้ว่าการประเมินกรูต่ำเกินไป จะทำให้เขาพ่ายแพ้ไปในที่สุด ซึ่งมันสะท้อนว่าอย่าประเมินคู่แข่งต่ำเกินไป ไม่ว่าเขาจะดูเสียเปรียบแค่ไหนก็ตามครับ อีกอย่างการที่เวกเตอร์เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย มีฐานลับสุดไฮเทค มันหมายถึงการที่มีต้นทุนที่สูง แต่เขากลับใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อตอบสนอง need เท่านั้น เขายังคงขาดการวางแผนที่รัดกุม ซึ่งมันสะท้อนถึงแม้ว่าจะมีต้นทุนที่สูง แต่ถ้าขาดวินัย การวางแผนที่รอบคอบ ทรัพยากรเหล่านั้นก็จะไร้ประโยชน์ก็เป็นไปได้ครับ และอย่างสุดท้ายคือ การทำงานเป็นทีมมักจะชนะการลุยเดี่ยวครับ เวกเตอร์เป็นวายร้ายที่ลุยเดี่ยว ซึ่งต่างจากกรูที่มีเด็กๆ ด็อกเตอร์ และเหล่า minions คอยช่วยเหลือ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มันยากที่จะสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวครับ การที่มีทีมหรือครอบครัวคอย support มักจะไปได้ไกลกว่าเสมอครับ ทั้งหมดนี้เวกเตอร์ได้แสดงให้เห็นว่า ไม่ว่าคุณจะมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย หรือมีต้นทุนที่สูงแค่ไหน แต่ถ้าขาดความรอบคอบและประมาทคู่ต่อสู้ ผลลัพธ์ก็อาจจะลงเอยอย่างเวกเตอร์ก็ได้ครับ ดังนั้นความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ว่าใครเจ๋งกว่าใคร แต่วัดกันที่ทางเดินมากกว่าครับ ว่าจะเป็นลูกรังหรือลาดยาง
ไอ้สัส
แล้วคุณผู้ชมชอบ part ไหนของตัวละครเวกเตอร์ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเขาครับ เวกเตอร์วายร้ายสุดเกรียน แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub ให้กับช่อง เพื่อจะได้รับชมคลิปสนุกๆต่อไปเรื่อยๆล่ะครับ งั้นสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ See you next time ครับ